วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนทางด้านภาคกลางค่ะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะส่วนทางด้านภาคตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะส่วนทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะและตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ โดยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สา สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะส่วนทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะส่วนด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งโดยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN